ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ จุดเดินขึ้น หมู่บ้านโป่งแง้นนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมกระเป๋า แบกขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ฝนตกด้วยนะครับ ไป ไปครับ
พอช่วงแรกๆที่นางแคบอ่ะก็คือดูวันละแบบเป็นล้าน
ฝนลงเม็ดนะฮะ ก็ ต้องค่อยๆเดินไปเนาะ
เอาแบบ
ทางก็ไม่ถึงกับแฉะ
ไฮเลสโกโก้ก็ไม่ได้นะ
ก็ไม่ลื่นนะครับ
แก่นี่คือเหนียวมาก ที่เหี่ยวนี่ก็คือแบบว่าอยากกินแต่แห้ง
ตอนนี้จอดใส่เสื้อกันฝนนะครับ ก็คือฝนตก
ไป
นี่นะครับ จอดใส่เสื้อกันฝนกันก่อนนะ ฝนตก เสื้อได้แค่คลุมเพราะว่าตัวใหญ่ใส่เสื้อไม่ได้ กระเป๋าน่าจะพอไหวอยู่นะ นะครับ ระวังลื่นแค่นั้นพอนะ ตอนนี้ฝนตกหนักกว่าเดิมแล้วนะฮะ นี่เส้นทาง ดูทางดิ ลื่นหัวแตกไหมเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะครับ
เป็นไงคะ
ว่าจะไม่ลื่นแล้วด้วย
โอ้โหมันก็น่าไหม ดูทางด้วยโอ้ย
สภาพ
สภาพ
ไป
เราด้วยระวังระวัง เราดูทางเธอ
เขาบอกว่าโป่งแงนทางชิวไง เดินแป๊บเดียวถึง
ใช่ทางดี ทางดีมาก
ไปครับ ตอนนี้ถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ โอ้โห เดินมานานมาก นะ ฝนตกหมอกลง อากาศหนาว ตัวเปียกไปหมดเลยนะครับ โป่งแง้นนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะ ไปเข้าหมู่บ้าน
หมู่บ้านค่ะ
ทางเข้าหมู่บ้านพักที่เราจะมานอนคืนนี้นะครับ
เบีย
อาปุยา
ไป
เด็กๆบอกกล้องหน่อย อาปุยา
ไปครับ นี่ครับถึงบ้านพักแล้วนะครับ โคตรเก๋ เข้าไปดูห้องพักข้างในโฮมสเตย์นะครับ นี่ นี่นะครับ
เย็นไหมอ่ะเย็นเรา
ถ่ายวิดีโอนะครับ
เสร็จขึ้นมาอัดพาราเดี๋ยวคนละสอง ข้าวเที่ยงเขา
วงแหวนเตียน สนามกีฬาเก่าอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปนั่งที่รูปพร้อมกัน ลาหูจ้ะ
มาแล้วครับอาหารของเรา
ก็คือทุกคนก็คือถ่าย
นี่ไก่ทอด น้ำพริกข่า ผัดถั่วต้มไก่นะครับ กับวิวนี้นะฮะนี่ สวยงาม
นี่เหรอ
อ่า
ไปเอามาให้แล้วเหรอ
ใช่เขาลงมาเผื่อแล้ว
เหมือนทะเล
จะวิ่งกลับมาสู่รัง มุ่งไปเกิดเจ้านกน้อยสู่หน้าทาง
มีเซนเซอร์ไหมคะ
บนดอย
บ่ต้องคอยง้อใคร
ความหวังเต็มคัน หัวใจรถไฟเบ่งบาน เมื่อรถไฟเรียบเทียมจอดลงปลายทาง ชีวิตเราข้างหน้าตั้งเต็มด้วยความหมาย
พัทยาไม่ลงโอ้คนพื้นที่ทำไมไม่ลงพัทยาแค่เบื่อ
โอ้โห โอ้โห เจ็บ เลอะ ไปครับเรากำลังเดินไปลงแพข้างล่างนู้นนะครับ
ขึ้นไปข้างบนก็ได้นะ
เราจะล่องแพกันกลับนะฮะ
ลงนี่เลย
ไป
ไหนก็ลงมาแล้ว
นี่ นี่นะครับอันนู้นเป็นรีสอร์ทเราเนาะที่นอนข้างบนนู้นนะครับแล้วก็ลงมา ขึ้นแพนะครับอันนี้เป็นแพที่อีกอีกแพหนึ่งเนาะของเราลงแพนี้นะครับเราก็จะล่องแพ
แขวนอย่างนี้เลย
จุดนี้นะครับลงไปประมาณสองสองชั่วโมง นะครับเพื่อไปจุดขึ้นรถเดินเขาที่เราขึ้นมาเมื่อวานนี้นะแต่ไม่ต้องเดินลงเนาะก็ไปเลยนะฮะโอเค ไปครับเดี๋ยวเรา เดินทางไปด้วยกันเลยครับ
มันยังเออมันยังไอ้นี่อยู่
รับบทคนทอแพนะครับวันนี้
ใช่ไหมเกี่ยวกับไหม น้ำมันตื้นใช่ไหมเลยจม
ถ้าล้มก็ล้มหมดนะฮะวันนี้ เจอกันข้างล่าง อ้าวไม่มีใครรอ ไปครับ
คุณพี่จ๋า คุณพี่จ๋าฝากวางนะจ๊ะ
รับบทคนทอแพนะ ก็ล่องแพไปนะครับ จะรอดไหมนะ ไปครับผมวันนี้ ล่องผ่านหมู่บ้านนะครับ
ขยับคณะคณะอย่าขยับอ่ะอย่าอย่าพึ่งจ้าอย่าพึ่งจ้าเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
อย่างเงี้ยลำอย่างเงี้ยใช้ได้นะหลายครั้งไหมคะ โอ้ก็ได้อยู่
ไม่ถ้าถ้าเกิดแบบว่าใช้เสร็จก็ยกขึ้นเหนือน้ำก็น่าจะใช้ได้
เออเอ้ย เอ้ยเอ้ย เออ โอ้ยลอยหินไปดิ
ไปจ้าไปจ้าจ้าไป
เฮ้ยอย่าปล่อยแบบนี้
ทำไมเธอทำแบบนี้
ฮ่า
แทนที่จะนั่งเห็นไหมที่จะนั่งก็คือแบบว่า
จ้า
ไปขวางไม้ไว้แล้วก็บีบ
เว้ย
เพื่อนไปเลยจ้า ไม่เลยจ้า
อุ้ย
นี่ก็คือปลอดภัยเธอแต่ไม่ปลอดภัยเพื่อนจ้า
น้ำลึกมาก
ไปหายแบงเลยจ้า
ครับผม
ตาถ่ายคลิปเอาไว้ตรงตาเลยจ้า ถ่ายด้วยจ้าถ่ายแล้วถ่ายชัดจ้า ดีว้าย
จะจมน้ำ อย่าเอ้ย เว้ย วู้ฮู้ เว้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยาวอยู่นะซ่องเนี้ย
แล้วก็กลับไปถ่ายไอซ์ห้องช่วงเวลาสักประมาณสิบวิเริ่มไป
ไปครับผม ครับ เราผ่านจุดที่มันเป็น
หูน้ำคือลึกมากจ้า
เอ่อ
น้ำก็คือแบบว่า
ไอแก่งที่มัน
ได้หรือเปล่า
โหดๆไปแล้วนะ
ใช่ก็คือถ่ายน้ำนานมากจ้า
ประมาณสองแก่งอันนี้เป็นแก่งที่สาม
สิบวิก็คือโดนหน้าฉันประมาณสามวิจ้านอกนั้นคือถ่ายน้ำประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์จ้า
ถัดจากแก่งที่โหดๆมานะครับ ก็ คงใกล้ถึงกลางทางแล้วใกล้ถึงปลายทางนะฮะก็นั่งไปเรื่อยๆนะชิวๆนะครับ
ก็คือเอาแพมาจอดไว้ตรงนี้คือเดินเดินขึ้นเขานี่อีกจ้ะ
มีใครลงไปน้ำไปหรือยังเอ่ย
ไอ้เจ๊ของไป
มีลงไปแล้ว
ไอ้เจ๊ไปดอนไปตะไบ
เรียบร้อย
นายท้ายลงไม่เรียบร้อยแล้ว
<laughs> ในท้ายลงน้ำไปแล้วครับ
ท้ายลงไปสองรอบ
อ่าเรียบร้อย นี่ใกล้จะถึงแล้วนะครับ
ใครคือกูกรีดการ์ดมาก
นี่ ไปครับนิดเดียวถึงแล้วนะฮะ ครับถึงแล้วนะฮะ ปลายทางแล้วนะครับ
ถึงปลายทางแล้วครับผมโดยสวัสดิภาพ
นี่ครับผม ครับตอนนี้ถึงจุด ลงแพแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราแวะกินข้าวอาบน้ำที่นี่นะฮะแล้วก็ค่อยขึ้นรถตู้กลับกันนะครับ ไป
โอ้ยอะไรจ๊ะ ตกใจหมด แมงน่ะเนี่ยมาอยู่ตรงนี้มันพึ่งเหรอคุณพี่
โอ้ยถึงแล้ว
พึ่งเลยจ้ะนี่ไงกระเด็น
อันนั้นคืออะไรข้างหน้าคืออะไร
อีกห้านาทีถึงจ้ะ
ก็คือข้างหน้านี่แหละ